เราไม่ควรอดอยากบนโลกใบนี้ เพราะโลกใบนี้อุดมสมบูรณ์มาก มันมากเกินกว่าที่เราจะบริโภคหมด ถ้าเราบริโภค เท่าที่จำเป็น มันจะไม่เคยหมด แต่การบริโภค เกินความจำเป็น ทำให้เกิดปัญหา ฉะนั้น โลกใบนี้มันสุดยอดของความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำ มีดิน มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีสิ่งมีชีวิตต่างๆ หลากหลายให้เราได้ใช้สอยอย่าง เหลือเฟือเลยทีเดียว แต่การจัดการ การใช้ทรัพยากร ที่ไม่เป็นธรรม การกอบโกย การผูกขาด ทำให้เกิดความอดอยากและขาดแคลน สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยก็คือ หลายๆประเทศ ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ อย่างเวเนซุเอลาหรือศรีลังกา เราจะเห็นว่าประเทศเหล่านี้อุดมสมบูรณ์มาก มีทรัพยากรเยอะมาก แต่ทำไม อยู่ๆเศรษฐกิจของเวเนซุเอลาพังครืนลง คนเวเนซุเอลาไม่มีเงิน ซื้ออาหาร พอไม่มีเงินซื้ออาหาร เพราะเงินเฟ้อ คนก็เดือดร้อน ทำงานหนึ่งวัน ได้ค่าแรงแค่ มีมูลค่าแค่ซื้อกาแฟได้ถ้วยเดียว ทำให้คนเวเนซุเอลาจำนวนมาก ต้องหอบข้าวหอบของ เดินทางออกจากประเทศ หนี จากบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อไปตายเอาดาบหน้า เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีน้ำมันมาก ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และก็มีดินดีน้ำดี เป็นประเทศที่อยู่ในเขตคล้ายๆกับประเทศไทย มันเกิดความอดอยากขาดแคลนขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมคนหนี แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ทำไมคนอดอยากหิวโหย ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ นี่คือ บทเรียนที่เราไม่น่าจะให้มันเกิดขึ้นอีก สิ่งที่ ทำให้เกิดวิกฤตขึ้นมาในเวเนซุเอลาก็คือ การที่ รัฐบาลใช้นโยบายประชานิยมก็คือการแจก แจก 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 อย่างตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังฮิตในการแจก แจกเงินยืมเงินมาแจก ยืมเงินมาแจก ซึ่ง การยืมเงินมาแจกเนี่ย มันเหมือนกับการให้ปลากับคนกิน แต่เราไม่เคยสอนวิธีจับปลาให้คน นี่คือสิ่งที่เราทำกัน ในปัจจุบัน ซึ่งมันน่ากลัว ถ้าคิดไกลๆมันน่ากลัว ถ้าคิดใกล้ๆเราก็ตื่นเต้นเราจะได้ของฟรี เราก็ดีใจที่จะได้ของฟรี แต่พอได้ของฟรีบ่อยๆปุ๊บเราก็ไม่อยากจะทำอะไร เราก็จะรอของฟรี เพราะไม่ต้องทำก็มีคนเอามาให้ และคนเอามาให้เขาเอามาจากไหน ก็เอาชื่อเอาสิทธิ์ของเรานี่แหละ ไปยืมเงินต่างประเทศมาแจกเรา ยืมเงินมาแจก แต่การกู้ยืมมีลิมิต พอมันถึงจุดหนึ่งแล้ว มันก็กู้ยืมไม่ได้ กู้ใหม่ก็ไม่ได้ หนี้ก็ใช้ไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือเศรษฐกิจพังนั่นเอง วันนี้เราได้บทเรียนจากหลายประเทศทั้งในยุโรปหลายประเทศ ยุโรปตะวันออกใช่ไหม ในกรีซ ในตุรกีก็กำลังจะเกิดขึ้น ในเวเนซุเอลา ในบราซิล ในศรีลังกาที่กำลังเจ็บปวดอย่างหนักในปัจจุบัน เศรษฐกิจพัง คนอดอยากหิวโหย คนลุกฮือขึ้นมาประท้วง เกิดการปล้นชิงวิ่งราว นั่นมันเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นเหรอ ในเมื่อดินดีน้ำดีอาหารเต็มไปหมด แต่คนไม่มีอาหารกิน นี่คือวิกฤตที่เราจะต้องเรียนรู้จากบทเรียนเหล่านี้ว่าเราไม่ควรจะให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นอีก คนเวเนซุเอลาแต่ก่อนก็เป็นเกษตรกร แต่พอมีรัฐบาลประชานิยมขึ้นมาก็แจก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 ดีใจที่ตัวเองมีน้ำมันเยอะ ก็เอาเงินมาแจกเพื่อซื้อเสียงเพื่อที่จะได้อยู่อำนาจนานขึ้น แจกนานๆเข้าหลายปีเข้า คนก็ละทิ้งภูมิปัญญาในการปลูกพืชผัก คนละทิ้งทักษะในการใช้ร่างกายใช้แรงงาน พอรุ่นต่อมาปุ๊บ ไม่เคยเรียนรู้การทำมาหากินเลยคิดไม่ออกเลยว่าเราจะกินอะไร เราจะหาอะไรกินได้ยังไง นี่คือการทำให้ความเป็นมนุษย์มันเสื่อมลง การที่เราตื่นเต้นยินดีกับเทคโนโลยีหลงไหลกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทำให้เราทำงานน้อยลงน้อยลงน้อยลงนั่งอยู่เฉยๆมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราตื่นเต้นว่ามันคือความเจริญก้าวหน้า จริงๆมันก็ดีดีหลายด้าน แต่ด้านร้ายมันก็มีเหมือนกัน ด้านร้ายมันก็คือมันทำให้เราสูญเสียทักษะในการใช้ร่างกาย มันทำให้เราสูญเสียภูมิปัญญาในการพึ่งตนเอง ความเจริญก้าวหน้าไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องปฏิเสธ แต่ที่สำคัญคือเราไม่ควรจะทิ้ง ภูมิปัญญา ดั้งเดิมเราไม่ควรจะทิ้ง ทักษะในการเอาชีวิตรอดทักษะในการพึ่งตนเอง สิ่งเหล่านั้นเราไม่ควรทิ้งเลย เพราะ ความเจริญก้าวหน้า มันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป แต่ทักษะในการเอาชีวิตรอดทักษะในการพึ่งตนเองในการมีชีวิตอยู่ได้ในทุกสถานการณ์เนี่ย คือทักษะที่อยู่กับเราตลอดไป และเราจะต้องใช้มันตลอดไป เราละเลยมันไม่ได้เลย แต่น่าเสียดายที่ระบบการศึกษาระบบเศรษฐกิจระบบการเมืองต่างๆทั้งหลายทุกวันเนี่ย เราพยายามมุ่งเน้นที่จะทำลายทักษะเหล่านี้ เพื่ออะไรเพื่อทำให้มนุษย์อ่อนแอที่สุด ทำให้มนุษย์อ่อนแอที่สุดนั่นคือเป้าหมายหลักของระบบทุน ทุนต้องการให้มนุษย์อ่อนแอที่สุดปรนเปรอมนุษย์ ให้มนุษย์ขี้เกียจให้มนุษย์ไม่ดิ้นรนขนขวายที่จะทำมาหากินแล้วก็ไปยกย่องมนุษย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเอ็กซ์เพรสในบางเรื่องบางราวว่าเป็นสุดยอดแม้ว่าเขาจะทำอะไรไม่เป็นเลยแต่ทำอะไรได้อันเดียวเราก็จะยกย่องว่าคนนั้นสุดยอด นี่คือเทคนิคในการทำให้คนละทิ้งภูมิปัญญาละทิ้งทักษะในการพึ่งตนเอง นี่คือการทำลายความเป็นมนุษย์ พอความเป็นมนุษย์หายไปเรากลายเป็นแค่ดักแด้ตัวหนึ่ง ที่รอคนเอาอาหารมาป้อน เราก็นอน อยู่ใน ตะกร้าอยู่ในเบาะ ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นรอกินอย่างเดียว ถ้าคนเอามาให้กินไม่ได้เราก็ตาย นั่นคือเป้าหมาย ของระบบที่ต้องการให้เราพัฒนาไปสู่แบบนั้น ฉะนั้น เวลาเกิดวิกฤตขึ้นมามันจึงเป็นปัญหามาก วันนี้ คนศรีลังกา กำลังอดอยากขาดแคลนอย่างหนักลุกขึ้นมาประท้วงทุกๆวัน ขับไล่รัฐบาล แต่นั่นก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาจริงๆรัฐบาลใหม่ขึ้นมาก็จะไปกู้ยืมเงินใหม่มา ลงทุน ต่อไปก็สร้างหนี้กันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าปัญหาไม่ได้แก้ แต่เรา กลบปัญหาเป็นหลัก ในยุคปัจจุบัน ฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันคือความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานของคนที่สูญเสียทักษะในการพึ่งตนเอง ซึ่งคนที่เดือดร้อนที่สุดคือคนที่ อยู่ในเมือง คนที่พึ่งระบบเงินอย่างเดียวแต่ไม่พึ่งตัวเองและไม่พึ่งกันเอง อันนี้คือสิ่งที่เจ็บปวด ทำให้หลายๆคนต้องถึงกับ จบชีวิตตัวเองลงก็มี ฉะนั้นวันนี้เราเห็นสถานการณ์ใน ศรีลังกาเราก็รู้สึกว่ามันแย่มาก แต่คนที่ยังเป็นชาวบ้านอยู่เนี่ย ชาวบ้านที่ยังพึ่งตนเองได้อยู่เนี่ยเขาจะไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรมาก แต่คนที่ พึ่งตนเองไม่ได้เลยฝึกตัวเองให้เป็นผู้บริโภคที่ดีที่สุด และก็ พึ่งระบบเงินอย่างเดียว คนนี้จะ เจ็บปวดและเดือดร้อนที่สุด คนศรีลังกาจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่รู้สึกไม่กระเทือนกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะเขามี บ้านเล็กๆอยู่ในที่ของเขา เขาปลูกอบเชยปลูกพริกไทยปลูกพืชผัก ปลูกชาทำสวนเล็กๆอยู่กิน คนที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมเหล่านี้ยังมีอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านี้ล้าหลังป่าเถื่อนหรือโง่เขลา คนเหล่านี้เขาทำให้มีอยู่มีกินแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ทำธุรกิจออนไลน์ทำอะไรได้ด้วย เขาก็มีเงินมีทองแต่เขาไม่ได้ละทิ้งรากของชีวิต เขาไม่ได้ตัดรากของตัวเองออก รากของเขาก็คือการพึ่งตนเอง คนศรีลังกาหลายคน ที่พวกเรารู้จักเขายังอยู่ดีกินดี อันนี้คือสิ่งที่ อยากจะบอกว่า มนุษย์ไม่ควรอดอยากขาดแคลนบนโลกใบนี้เพราะ เรามีอาหารเยอะมากเรามีที่ดินเยอะมาก แต่ปัญหาที่เกิดความอดอยากขาดแคลนเกิดวิกฤตขึ้นในวันนี้เพราะเราฝึกตัวเองให้ พึ่งระบบเงินระบบเดียว การพึ่งเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่เราไม่ควรจะพึ่งมันแค่อย่างเดียวเราควรจะต้องพึ่งตนเองด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ เกิดขึ้น ในยุคปัจจุบันทำให้คนจำนวนมากเดือดร้อนเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน ฉะนั้น โลกใบนี้ ไม่ควรจะมีใครอดอยากหิวโหยถ้าเรากลับมาสู่การพึ่งตนเองถ้าเราบริหารประเทศให้ มีรากฐานของการพึ่งตนเอง คนเมืองอยู่ในเมืองทำงานของคนเมืองก็ทำไป แต่คนเมืองไม่ควรจะพึ่งพิงระบบเงินอย่างเดียวคนเมืองควรจะพึ่งพิงคนที่อยู่บ้านนอกด้วย เราจะพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างไร นี่คือการออกแบบที่ทำให้เกิดการ อยู่ได้อย่างยั่งยืน นี่คือการออกแบบที่ทำให้รากของเราเนี่ย แข็งแรงที่สุด เข้มแข็งที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เสมอระหว่างคนเมืองกับคนชนบท คนเมืองก็ต้องทำงาน อุตสาหกรรมงานในเมืองงานบริการต่างๆ คนบ้านนอกก็ต้องพึ่งงานของคนเมือง ในขณะเดียวกันคนเมืองก็ต้องพึ่งอาหารจากคนบ้านนอก การพึ่งพาอาศัยกันเนี่ย มันเป็นสิ่งจำเป็น เพราะ มันคือทางรอด มันคือการเป็นอิสระที่แท้จริง แต่ทุกวันนี้เราพึ่งพาระบบเงิน แต่ระบบเงินอยู่ในกำมือของคนไม่กี่กลุ่ม คนเหล่านี้สามารถเล่นเกมกับเราได้ทุกวัน ฉะนั้น จึงจำเป็น ที่จะต้องกลับมาคิดถึงการพึ่งตนเองและการพึ่งกันเอง เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราจะพึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่เราจะลดการพึ่งพาระบบใหญ่ให้น้อยที่สุดได้อย่างไร การไม่พึ่งพาระบบใหญ่เลยเนี่ยคงเป็นไปได้ยากในยุคปัจจุบัน แต่เราจะพึ่งพาให้มันน้อยที่สุดได้อย่างไร นั่นคือ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปครับ